สวัสดีค่ะ ในสัปดาห์นี้เรามาเรียนหน่วยกลางวันและกลางคืนกันนะคะ เรื่องการปฏิบัติตนในเวลากลางวัน แต่ก่อนที่เด็กๆจะได้ไปเรียนรู้นั้น เด็กๆไปฟังเพลงสนุกๆกันก่อนนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน สนุกสุขสันต์ฉันไปโรงเรียน เธอกับฉันจะได้อ่านเขียน เราเรียนหนังสือในตอนกลางวัน ตกกลางคืนมีเพียงดวงจันทร์ เธอและฉันจะได้เข้านอน ปิดไฟแล้วอย่าลืมใส่กลอนสวดมนต์ขอพรนอนหลับฝันดี ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน สนุกสุขสันต์ฉันไปโรงเรียน เธอกับฉันจะได้อ่านเขียน เราเรียนหนังสือในตอนกลางวัน ตกกลางคืนมีเพียงดวงจันทร์ เธอและฉันจะได้เข้านอน ปิดไฟแล้วอย่าลืมใส่กลอนสวดมนต์ขอพรนอนหลับฝันดี
ต่อไปเรามาเรียนรู้เนื้อหาสาระเกี่ยวกับการปฏิบัติตนในเวลากลางวันกันค่ะ
การปฏิบัติตนในเวลากลางวัน ในเวลาตอนเช้า เมื่อเด็กๆตื่นขึ้นมา เด็กๆจะต้องลุกขึ้นไป แปรงฟัน ล้างหน้า แล้วก็อาบน้ำค่ะ เมื่อเด็กๆอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เด็กๆจะต้องมาแต่งตัวเพื่อเตรียมที่จะไปโรงเรียน แต่ก่อนที่จะไปโรงเรียน เด็กๆจะต้องห้ามลืมรับประทานอาหารเช้าเป็นอันขาดเลยนะคะ เพราะการรับประทานอาหารเช้าจะช่วยทำให้เด็กแข็งแรง และเกิดความจำที่ดีนั่นเองค่ะ และเมื่อเด็กๆไปถึงโรงเรียน เด็กๆก็จะได้ทำกิจกรรมต่างๆภายในห้องเรียน ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ
เรียนรู้ไปกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์
การทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์
การเล่นตามมุม และการเล่นกิจกรรมกลางแจ้งนั่นเองค่ะ
และเมื่อถึงเวลาพักกลางวัน เด็กๆจะต้องไปรับประทานอาหารกลางวัน เมื่อรับประทานอาหารกลางวันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆจะต้องเตรียมตัวพักผ่อนเพื่อนอนกลางวัน
เพื่อเป็นการพักผ่อนสมอง เพราะสมองของเด็กต้องการที่เจริญเติบโต การพักผ่อนในตอนกลางวันของเด็กในวัยนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ และเมื่อเด็กๆตื่นนอนแล้ว เด็กๆก็จะต้องลุกขึ้นมาทบทวนบทเรียนและเล่นเกมการศึกษา และเตรียมตัวเก็บของเพื่อที่จะกลับบ้านนั่นเองค่ะ
ในเวลากลางวันเป็นเวลาที่คนส่วนใหญ่ใช้เวลาไปทำงาน ไปเรียน และทำกิจกรรม อย่างเช่น ไปเที่ยว ซื้อของเล่น เป็นต้นค่ะ แต่ข้อควรปฏิบัตินะคะ เราไม่ควรอยู่กลางแดดเป็นเวลานานๆ เพราะจะทำให้ไม่สบายได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ